สวัสดีอีกคลิปนะคะพ่อพี่น้องยายสิมาบอกฟังว่ายายเป็นโรคหยังแน่นะคะ ตั้งแต่หลายปีขึ้นหลังนะคะ ยายก็เป็นนะคะโตบวมนะคะ ปวดหลังนะคะเป็นชามือชาเท้าตะคริวนะคะ แล้วก็ปวดมดลูกนะคะมดลูกย้อนน้ำนะคะมดลูกโต อยู่มากกับเป็นช็อกโกแลตซีสต์นะคะอยู่มากกับเป็นเนาอยู่มากกับเป็นมะเร็งนะคะ ระบาดนี่ ยายเป็นมะเร็งระยะที่4นะคะไข้กลางคืนก็เป็นนะคะกรดไหลย้อนกินลงไปเนี่ย มันจะบ่ย่อยนะคะ โอ้ยยายวานสิตายนะคะบ่เป็นตลกเอกพี่น้องเป็นวัสุยางยายว่า เกิดมาศาสตร์นี่คือจังบ่มีความสุขแท้อยู่ไปก็คือยังมีแต่เจ็บแต่ปวดแท้ยังจะก็อยากตายพุ่นแล้วนะคะ ค่ะ บาดนี้ยายก็เลย ไปหาหมอนะคะเอายาหมอมายายก็บ่ทันกินนะคะเพราะว่ายายก็อยากรักษาแบบสมุนไพรนะคะเพราะว่าเขาว่าสิได้ผ่ายายก็บ่อยากผ่านะคะยายก็เลยมาเบิ่งรายการป้าเช้งนะคะมื้อแรกก็บ่พอมื้อที่สองก็บ่พอมื้อที่สามแล้วว่านะคะ เขาโทรไปถามนะคะช่วงนั้นเขาบอกว่าป้าเชงหนูเป็นมะเร็งมดลูกระยะที่4ป้าเชงเราบอกว่าเป็นมะเร็งขี้หมาอะไรนะคะกินน้ำหมักก็หาย พอหัวตอนนั้นนะคะยายก็ไปเอาน้ำหมักน้ำ ป้าเชงมากินนะคะก็หายนะคะหายคือยายบอกนะคะ ไอ้บาทนี้ยายก็เลยเฮ็ดหลายนะคะบาทนี้ ไอ้แฟนยายเนี่ยนะคะสามียายเนี่ยนะคะ เขาเป็นมะเร็งที่ขานะคะก็ไม่กินก็หายอีกนะคะ ก็กินก็เลยกินตั้งแต่ครอบครัวเจ้าของนะคะบาทนี้ก็มีคนผู้หนึ่งนะคะ แบบว่าเขาเจ้า บ่ออกสื่อเขาดอกนะคะมันแล้วไปก็แล้วไปนะคะ แบบว่าเขาเจ้าไปเอาลูกออกนะคะลูกมันผัดผู้ใหญ่นะคะ ลูกมันผัดผู้ใหญ่มันก็ตายนะคะมันมีความจำเป็นนะคะเขาก็บ่ค่อยแข็งแรงเขาก็ได้เอาลูกออกนะคะ บาดนี้มันกับผู้ใหญ่นั่นนะคะ ลูกออกแล้วบาดนี้ลูกมันบ่ออกนะคะ ลูกมันบ่ออกแล้วมันก็เหม็นออกมาทีละหน่อยนะคะออกมาทีละหน่อยละหน่อยละหน่อย บาดมันก็เน่าอยู่ในท้องนะคะ อยู่ในช่องคลอดนะคะ ไอ้เข้าเจ้าก็มาเอาน้ำไอ้มังคุดกับยายไปกินนะคะเอาไป2 ขวดนะคะ ประมาณบ่ายกิน2 มื้อมื้อที่3บ่าย3โทรมาบอกยายว่าตกออกมานะคะ อยู่ห้องน้ำเหม็นมันสร้างเน่ายายว่าซั่น บาดนี้เข้าเจ้าเลยเสือไปหลายนะคะ ยายก็ ตอนนั้นมันหลายปีแล้วนะคะ ยายก็บ่ได้เอาน้ำเพิ่นหลายนะคะเอาค่าน้ำตาลนะคะปีนเฮ็ดประมาณ 3-4 ปีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ได้11 ปีแล้วนะคะยายเฮ็ดนะคะยายเอาทายให้เบิ่งว่าหันมันก็เป็นน้ำหัวนะคะบ่ได้ผสมหยังนะคะบ่ได้ต่อยอดนะคะน้ำหัวมันเลยนะคะบกเรือซ้ำใดก็ซ้ำนั่นนะคะ ก็ของยายมันเข้มข้นนะคะเปรี้ยวค่ะเปรี้ยวแห้งค่ะ มันมี100กว่าอย่างนะคะผลไม้100กว่าอย่างและสมุนไพรนะคะมีเบิดทั้งผลไม้ทั้งสมุนไพรพี่น้อง ก็กินนะคะใครอยากเฮ็ดก็เฮ็ดนะคะเฮ็ดป้องกันครอบครัวเรือนเฮานี่นะคะ สิบ่ได้เป็นได้ป่วยนะคะร่างกายบ่เจ็บบ่ปวดนะคะเลือดลมไหลเวียนดีโรคภัยหยังก็บ่มีนะคะ ก็เฮ็ดกินเบิ่งนะคะพี่น้องยายก็หวังดีนะคะอยากบอกเห็นเจ้าของเศร้าแล้วก็อยากบอกต่อไปนะคะเอาบุญนะคะและคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับผู้ติดตามนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ